อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับนีโนคุนิหรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า อ่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพรฮีอ่าสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้จะมาเป็นซีซั่นหนึ่งน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วเนาะ เป็นอ๋อรอการตัดสินน่าจะมีอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าวะ อันนี้คือรอบที่สามแล้วหมีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น final หรือเปล่านะ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกได้นะครับ ก็วันนี้ชาบูจะสู้กับเออสู้กับสกุลหยางนะครับ ซึ่งสกุลหยางนี่ก็ top save อะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ วันนี้หมีไปทำ ซี พี มาก็ก็ประมาณสองเกือบเกือบสองหมื่นได้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากระบี่จะไหวหรือเปล่าในศึกนี้นะ เอาเลยไม่ไม่ต้องบอกเลยครับศึกนี้ตึงแน่นอน จะไม่หวานหมูเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ซึ่งจุดยุทธศาสตร์ของเกมนี้เราต้องไปยึดสามจุด หมายถึงว่ายึดบอส เพราะเราต้องไปเอาแต้มก่อนครับ รู้สึกค่าบอสตัวหนึ่งจะได้ห้าร้อยมั้งครับ ถ้าฟังไม่ผิดนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็มาแล้วว่ะ เอาเรื่องจัดจัดว่ะโหยังไม่ทันไรเลยนะครับเนี่ยจะบวกกันแล้วอะ <laughs> โอ้ฝั่งเขามาเลยว่ะ อะไรครับเนี่ยหมีว่าเละแน่เลยว่ะ ดูแล้วเขามาแบบรอพร้อมบวกเลยอะไม่เป็นไรครับ วันนี้หมีก็มารีวิวก็คืออยากจะให้เห็นครับว่ากระบี่ไหวไหม มันมีวิธีปรับปุ่มไหมเนี่ยแบบกดเดินแล้ววิ่งเลยอ่ะ มันต้องชี้ขึ้น อันนี้หมีเล่นในมือถือด้วยแหละ อ่าอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิก็ จะวอลแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ เฮ้ยมีอาหารด้วยว่ะ มันมีโต๊ะอาหารนะแบบเพิ่มเพิ่มพลังอ่ะ กินแล้วเพิ่ม ซี พี คล้ายๆนีโน่เนาะ โอ้โหไม่ฝั่งเขามันพร้อมขนาดนี้วะเดี๋ยวขอดูแต่ละคนเลยดิก็หมื่นสี่เองไม่ใช่หรอทำไมนายหอยเออไม่นายเห็ดสดขนาดเนี้ย วิ่งมาสักกลางเลยเพื่อนเพื่อนไปดูดิ โอ้โหแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงครับรอบนี้ ซี พี เท่าไหร่วะเนี่ย แต่ถ้ายังยังไม่เร็วว่าห้าสิบนี่ก็ไม่น่าจะเยอะนะ ก็สูงเลยแหละแต่ละคนก็ ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าครับก็ค่อนข้างเก่งอยู่รอบนี้น่าจะตึงอะครับไม่น่าจะธรรมดาแหละครับผม เดี๋ยวเรามาให้กำลังใจกระบี่กันดีกว่านะครับเพราะว่าเหลืออีกสิบห้าวิจะบวกโหเขามาบวกเราตรงนี้เลยว่ะเอาเรื่องจัดๆเลยว่ะเพื่อนได้เลยมามาอยากจัดก็จัด ถ้าเพื่อนจะเอาก็บอก โอ้โหมันเอาตรงนี้เลยเหรอมา มาครับมาครับใส่ก่อนได้เปรียบครับ มาครับมาครับเพลงกระบี่กระเดียดกระก้าวกระบี่เดียวได้อ๋อ จะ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 มาเยี่ยง มาครับจะเอาใช่ไหมครับมาครับเป็นทวนแล้วก็ถึกเหรอนี่ไงครับสาบครับ นี่ไงครับอืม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 โหเขาวิ่งหนีเลยว่ะ เฮ้ยใครอัดวะเนี่ยไม่เห็นตัวแต่โดนอัด เฮ้ยเฮ้ยเขาจะมายึดฝ่ายเราแล้วว่ะอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับสาบครับเพลงก้าวกระบี่เดียวได้ นี่ไงครับมามาเยอะๆเลยครับกิ้งไปหากลางเลยแล้วก็ก้าวกระบี่เดียวได้เวอร์ชันฉบับเต็ม โอ้โหตายไปสามครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่ตายเราเดือดครับสับครับแลกเหรอแลกเหรอเพื่อนมาดิ มาเหรอเพื่อนเพื่อนเอาเหรอโอ้โหเขาเขาเริ่มโอ้จังหวะเขามาเขาเข้าไฟไวมากอะ เอาดิอ้าวยิงมาก็มาดิเอาดิเอาดิกันเนี่ยเคาน์เตอร์รอเลยอะมาดิ มาครับบัฟโจมตีครับตี skill หมู่ครับเออเออเสยเสยนี่ครับเก้ากระบี่ เฮ้ยหอกนี่มันถึงจริงเว้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนเออโอ้โหโดนกี่คนวะเฮ้ยเคาน์เตอร์ก่อนอึ๊กจ้าเคาน์เตอร์ครับสวนครับมาครับสวนเก้ากระบี่เดียวได้ โหตึงมากนะครับ จังหวะนี้คือ คือเขาแบบเขาพูดไงดีอะ คือเขาเล่นแบบจะเอ่ออาจเจาะกลางเหมือนเราอะ เก้ากระบี่เดียวได้เออเออเออตาย นี่ไงครับ เล่นเหรอครับสวนครับ เอาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาหนีมาอุตส่าห์ใช้ไม่ตายเออไม่เป็นไรครับเผื่อมีคนมาโดนเอามีคนมาโดนด้วยนี่ไงครับครึ่งหลอด เพลงดาบนกอังแอนเหินก้าวกระบี่เดียวได้ปิดฉากไป เออนี่นี่ทีเดียวแตกครับ มาครับอะไรครับโอ้ยโอ้โหเขาก็ก้าวกระบี่มางั้นเอามาดิเคาน์เตอร์รู้จักป่ะเพื่อนเอาบทปกป้องครับอ่านไหมเอาไม่อ่าน บวกพลังโจมตีเขา พิฆาตครับใช้ท่าพิฆาตเออเรียบร้อยเราพยายามคุมกลางให้ได้ครับคนที่คุมกลางได้ก็เหมือนก็ ก็แทบจะชนะแล้วอะครับ เออโอ้โหฝั่งเขาก็เอาเรื่องว่ะคือตานี้ตึงจริงว่ะ มันไม่ได้แบบเหมือนหวานๆเหมือนเมื่อวานอะ <laughs> เอากระบี่เดียวได้อ๋อสับมาดิ เคาน์เตอร์ครับมามาหอกแล้วไงใครแคะเคาน์เตอร์มาดิ โอ้โหว่าจะตาย เฮ้ยโอ้โห เอาเหรอเพื่อนนี่ไงครับเออโอ้โหโดนจับครับ เอากระบี่เดียวได้ย่อ มาดิครับมาดิครับ โอ้โหทวนมันถึกจริงๆว่ะตีไม่เข้าเลยให้ตายดิ เราเออเราจะตายเรากระโดดถอยก่อนครับ เอาเข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ก็สวนครับ เห็นปะพอเขาโดนสวนนี่เขาก็เจ็บอะครึ่งหลอดก็ทวนก็เจ็บอะครับมาเอ้ยโอ้โหเออ โอ้โห ไอ้เหี้ยเขาสวนแบบหนักมากเออตายหาแล้วเออคือกระโดดหนีก่อนครับโหแย่แล้วครับตอนนี้ฝั่งฝั่งเขามายึดเราตรงกลางแล้วครับตอนนี้เริ่มเจ็บแล้ว เราต้องกลับมาคุมเชิงก่อนครับแล้วก็เข้าไปสวนแล้วอย่าลืมว่าหน้าที่เราคือแท้งครับเอาละก้าวกระบี่เดียวได้แกเข้ามากันตรงนี้เสร็จเลยอย่างนี้อันนี้โดน เคาน์เตอร์ครับก้าวกระบี่พุ่งไปเออ เออโอ้โหเจ็บครับนกนางเองเหินเหินไม่ทันแล้วเอื้อ ปัดป้องครับเคาน์เตอร์สวนครับ เออทำไมตัวกูวิ่งเข้ามาถึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเข้าไปก่อน เอาตัวรอดก่อนครับใช้เอ่อก้าวกระบี่โอ้โหมันดึงกูเป็นสิบเลยเออโอ้แต่กระบี่เห็นไหมหมีถึกมากเลยเพราะว่าตอนนี้หมีใส่เซต พี วี พี เห็นไหม โดนลุมเป็นสิบก็บ่อยย่านครับเห็นไหม อ่ะเราปกป้องก่อนครับถ้า skill เราหมดเห็นไหมเราก็เอ่อแทงให้เพื่อนได้เพราะเราก็มีการ์ดอยู่อ่าเรารอเขามาตีครับตีเสร็จเคาน์เตอร์สวนครับกระเด็นครับมาดีครับ โอ้โหวันนี้กูคงไม่ค่อยได้ฆ่าแล้วแหละเพราะว่าคือเหมือนเหมือนเหมือนทวนกิวเราน้อยมากเลยอะ เท่าที่หมีเห็นนะมีหัวหน้ากิวคนเดียวเลยอะ มาครับจะเอาใช่ไหมครับเคาน์เตอร์สวนครับกระโดดครับบวกพลังโจมตีครับวิชาดับ ปราบเมคามังกรนี่อะไรล่ะครับก็มาดิครับนี่ไงครับสวนก็ให้ครับ มาครับอืมวิชา โอ้ยกูพากวิชาไม่ออกแล้วเยอะเหลือเกิน มาครับนี่สวนครับ ปัดป้องครับเคาน์เตอร์ครับ พุ่งไปแล้วก็พุ่งกลับครับ โอ้โหมันเยอะเกินไปเราไม่ไหวแล้วเก้ากระบี่เดียวได้เออโอ้โหเก้ากระบี่ก็ไม่ออกครับตอนนี้จังหวะนี้ทำไงดี เก้ากระบี่เดียวได้โอ้โหต้องใช้แล้วครับจังหวะนี้จ้าโอ้โหไอ้นั่นโดนไปเออตายไปสี่เลยครับเจอเก้ากระบี่เดียวได้ของหมีเข้าไป โอ้โหเขาก็ยังเข้ามาต่อโอ้โหเขาเข้ามาเติมอย่างต่อเนื่องเลยครับตอนนี้โอ้โห เอามีเก้ากระบี่เดียวได้ฉบับหนึ่งอีกทีเอาไป เหี้ยกูตายหาแล้วเดี๋ยวก่อนเออตายครับเออจนได้ โอ้สดเกินไปหน่อยนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตรงเราเราต้องรีบมานะ โอ้โหเนี่ยเขาโดนหนักหน้าดักหลังเลยว่ะ เร็วเร็วเร็วรีบหายมาตายเราจะต้องช่วยเพื่อนแล้ว เหมือนเราโดนล้อมเลยตรงกลางอะแต่ว่าตรงซ้ายตรงขวานี่หมีไม่รู้นะอ้าวเกิดแล้วมา แทงต่อครับเราต้องทำเราต้องเป็นแทงให้เพื่อนๆครับผม ทวนเราเนาะเออโอ้โหโดนลุงข่มขืนครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน เอาดิเฮ้ยเจอเราเคาน์เตอร์สวนไปทีครับครึ่งหลอดครับนี่ครับสวนครับก็มาดิครับโอ้ยโอ้ยกระโดดถอยก่อนครับเราไม่ไหวแล้วเออเก้ากระบี่เดียวดายหยุดไปก่อนเห็นไหมเก้ากระบี่เดียวดายมันดีตรงที่เราจะเป็นอมตะชั่วคราวเฮลกูก่อนกูตายจริงเลยเนี่ย เนี่ยตะกี้โดนลุมเป็นสิบอะ เฮ้ยไม่ไม่เฮลหรอเพื่อนถ้าไม่เฮลกูตายจริงนะเนี่ยเอาเคาน์เตอร์ครับจังหวะนี้เคาน์เตอร์สวนครับเก้ากระบี่เดียวดายสวนครับโอ้โหเขาก็เจ็บเห็นไหม เคาน์เตอร์ครับโอ้โหตายไปสี่ครับโอ้โหจังหวะนี้ skill พิฆาตครับอือเอามาดิครับมาดิครับบอกแล้วว่ากระบี่มันไม่กากเว้ยมามา มาครับผมเคาน์เตอร์ครับ เก้ากระบี่เดียวได้นี่จังหวะชนมุนครับเราเรากดปัดป้องครับเดี๋ยวเขาต้องตีเราพอเราตีเสร็จสวนครับมา นี่ไงนี่ไงครับตัวแตกครับไม่สนครับ ล่มเริ่มอะไรครับหอกทวนอะไรมาครับ เก้ากระบี่เดียวได้โอ้โหฝั่งเขามาเติมไม่หยุดจริงๆว่ะหมีบอกจริงๆนะเกมนี้วอลโคตรมัน เฮ้ยโอ้โหจะตายว่ะเคาน์เตอร์กันโอ้ยกระโดดถอยก่อนครับตอนนี้เฮลกูก่อนเออ ไม่ไหวจริงๆว่ะเยอะ หมีว่านะพูดจริงๆถ้าเล่นถ้าเล่นหอกอ่ะโอ้โหทำของหนักๆนี่หมีว่าโคตรโกงอ่ะเขาก็เข้ามาเติมไม่หยุดจริงๆว่ะ เฮียตรงกลางแย่แล้วว่ะเยอะมากเฮ้ยทำไมหายมาตาก็ดีเฮ้ยหายมาตาเร็วกูจะบวกแล้วเออมามาครับโอ้โหกูยังไม่ทำอะไรเลย เฮียตั้งไม่ทันแล้วว่ะโอ้โหโผล่มากลางแบบเป็นสิบอะ ตานี้ไม่รู้แล้วว่ะว่าว่าจะชนะหรือเปล่านะครับเพราะว่าฝั่งเขาก็ค่อนข้างจะคือถ้าหมีเล่นหอกเนี่ยหมีเข้าไปแทงได้เลยนะแต่ว่านี้ไม่ไหวว่ะ ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องแทงให้เพื่อนครับจังหวะนี้เห็นนะทุกคนถอยแล้วเราเราต้องมี เราต้องมีคนทำแต้มครับสู้ครับ เคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ไว้ก่อนกันให้เพื่อนเออเก้ากระบี่เดียวได้จังหวะนี้แหละจ้าขาเข้ามากลางแล้วจะเอาไปเก้ากระบี่เดียวได้ เออเราถอยก่อนครับถอยก่อนเตเฮลก่อนครับเราต้องดูเพื่อนด้วยนะครับถ้าเกิดเอ่อล่มอ่ะล่มเขาโดนเอ่อหนักๆเนี่ยเราต้องช่วยนะเพราะว่าถ้าล่มตายก็คือเรามีโอกาสที่ล่มสูงครับ มาครับกูโอ้โหโอ้โหกูถ่วงให้เลยครับมากระโดดกลับครับกระโดดกลับเออกระโดดกลับไม่ทันแล้วโดนเยอะเหลือเกิน มาครับเคาน์เตอร์ครับมาสวนครับโอ้โหโดนไปสามครับตะกี้เคาน์เตอร์ครับมาดิสวนกลับมาเข้ามาเลยครับมามาอือหือก้าวกระบี่เดียวได้ซ้ำเข้าไปที่โอ้โหกูกูเออ ไม่เป็นไรครับถ้าแนวหน้าเราตายเนี่ยถ้าแนวหลังเขาฆ่าได้ถือว่าเป็นเป็นอันใช้ได้ครับ คิดว่าสละพลีชีพเพื่อราชสำนักครับผมโอ้โหกูมาเป็นละครเลยทีนี้ แต่วอลเกมนี้หมีชอบ <laughs> โคตรมันเลยวะ แม่งแบบไม่ต้องอะไรอะใส่กันอย่างเดียวอะ โอ้โหเหี้ยเฮียมันจะยึดแล้วเราปล่อยให้มันยึดไม่ได้ครับเพื่อนเราจะต้องตายกันหมดเลยเนี่ย หายมาตาครับมาก้าวกระบี่เดียวได้เปิดเข้าไป เปิดเคาน์เตอร์ครับเปิดเคาน์เตอร์ต้องเปิดเคาน์เตอร์อ่าเปิดเคาน์เตอร์ก่อน สวนครับโอ้โหไม่ไหวว่ะโอ้ยยังโดน เฮลเฮลหน่อยเฮลหน่อยครับเฮลหน่อยต้องเฮลครับไม่เฮลผมตายครับ เออสวนครับเอาดิ เราก้าวกระบี่เดียวได้หยุดไปก่อนครับจังหวะนี้นะ เห็นไหมมันตายกันเรียบเลย แต้มขึ้นไม่หยุดเลยครับเคาน์เตอร์ก่อนครับเดี๋ยวเขาต้องอ่านเราแน่นอนครับแล้วเราก็รอสวนครับสวนครับจังหวะนี้แหละครับเห็นไหมครับตัวขาด อะไรครับเขากระบี่เดียวได้ป้องกันเพื่อนไปก่อน มาครับจังหวะตอนจังหวะนี้เราเริ่มคุมเชิงแล้วถ้าไม่ได้สุดยอดก้าวกระบี่เดียวได้อีกแล้วเออเวอร์ชันสองเวอร์ชันห้า ปกป้องไปก่อนครับเคาน์เตอร์มือ คือหมีจะบอกว่ากระบี่อ่ะเวลาเราเล่นใช่ไหมครับถ้าเรา skill หมดให้เราตั้งเคาน์เตอร์รอเลยครับเพราะเดี๋ยวเขาต้องสวนเราแน่นอนเราก็อัดแค่นั้นเองครับ โหฝั่งเขาหอกเยอะมากนะหมีบอกจริงฝั่งเขาแท้งแบบโอ้โหแท้งคือมึงน่ากลัวมากกูไม่ไหวแล้วเอื้อโอ้โหก้าวกระบี่เดียวได้เอาตัวรอดชีวิตก่อนเออ เฮลหน่อยครับเฮลต้องเฮลเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันจะตายมาดิสลอนเนาะมาดิ ไม่ไหววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งเคาน์เตอร์ก่อนอย่างน้อยก็ยืนหน้าเคาน์เตอร์ให้เพื่อนก่อนอ่าพอเราเพื่อนเฮลเสร็จแล้วเราใส่เลยครับ กระโดดไปก้าวกระบี่เดียวได้เลยครับกลางวงศัตรูให้มันรู้มันไปเลยครับวันนี้ย่อ วิชาก้าวกระบี่เดียวได้เนี่ยแหละนี่ครับตายไปหนึ่งครับผมซ้ำเข้าอีกสองซ้ำทันไหมโอ้ไม่น่าทันเลยกูกระโดดถอยก่อน มาครับเดี๋ยวเขาต้องตีเราแน่เราก็กดเคาน์เตอร์รอเลยครับ ตั้งเคาน์เตอร์เสร็จสวนครับ บอกแล้วก้าวกระบี่เดียวได้เข้าไป เพิ่มพลังโจมตีมามาดิ อะไรจะทำเพื่อนกูเหรอไม่มีทางเราเคาน์เตอร์ไป โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยก็คือภาคเนี่ยแหละ โอ้ยโอ้ยปกป้องก่อนวะไม่ไหวว่ะโดน เคาน์เตอร์ครับมาดิถ้าเราเคาน์เตอร์เราอัดสวนเลยครับจังหวะเรามาครับนี่โหตอนนี้เราชุนละมุนมากครับก้าวกระบี่เดียวได้ป่วนครับเสร็จแล้วกระโดดถอยครับแทงให้เพื่อนครับแทงให้เพื่อนไปตัวเรามันต้องอย่างนี้ครับ ถ้าในกรณีที่หอกเราน้อยเนี่ยเราจำเป็นต้องมีคนดันให้ก็คือเราเนี่ยแหละครับ อ้าวตั้งเคาน์เตอร์สวนครับอ้าวเละครับอย่างนี้เอาดิเออกูเนี่ยแหละเละเอ้ย ก้าวกระบี่เดียวได้ก่อนก้าวกระบี่เดียวได้ก่อนโอ้ยโหยังไม่ทันว่ะ ก้าวกระบี่เดียวได้ตรงนี้ไปก่อนครับตอนนี้อ้าวเวลาอยู่กันตรงนี้เสร็จครับเพลงดาบก้าวกระบี่เดียวได้ถ้าไม่ได้สุดยอดเอาไปทีนี่ครับโหขนาดหอกยังวิ่งเลยครับนี่วิ่งเหรอ เอาดิครับเราบุกตอนนี้เราบุกคืนได้แล้วครับเริ่มเริ่มถอยหลังแล้วพวกมันอ่ะ นี่ครับก้าวกระบี่เดียวได้ครับกระโดดถอยครับ โอ้ยตรงตรงนี้เสร็จแน่ทั้งหลายตัวกูขอเถอะเอ้ยโอ้ยล้มก่อนก้าวกระบี่เดียวได้ก่อนแล้วเออ โอ้โหเอาดิเอ้ยปัดป้องครับปัดป้องเคาน์เตอร์ครับ เออเราจะตายเราถอยก่อนครับเราต้องดูจังหวะด้วยนะครับจังหวะไหนเราเข้าได้เราเข้าครับ จังหวะไหนเข้าไม่ได้นี่ครับสองดาบตายครับ แรงครับบอกเลยหมีบอกเลยว่าแรงมาครับมาครับ อยากจะมาก็มาครับมามากูกูทำใจว่ากูต้องเป็นแทงแล้ววันนี้มาดิเคาน์เตอร์เขาไม่ตีครับเขาไม่ตีไม่เป็นไรครับเราจังหวะนกนางแอ่นสวนครับนกนางแอ่นเหินกลับ ดาบมังกรทะยานฟ้ายอ ตายครับโอ้โหหมีค่าเยอะเนี่ยวันนี้เอาดิ ใครบอกกระบี่กากนี่กูเส้นให้ดูเลยนี่มา คือเอาง่ายๆครับเล่นกระบี่นะให้เราเนี่ยอยู่แนวหน้าเนี่ยเราใช้ skill ศาสตร์ให้หมดเลยครับพอเรา skill ศาสตร์หมดเสร็จเราตั้งเคาน์เตอร์เลยเดี๋ยวเขาต้องตีเราแค่นั้นนะครับเราก็เคาน์เตอร์เลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดนเป็นสิบเลยกูเอ้ยถอยกระโดดตีลังกาโอ้โหขนาดตีลังกาท่าสวยด้วยเล่นท่ายากด้วยครับกูตอนนี้โอ้ยแย่แล้วเว้ยเดี๋ยวก่อน เออโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ยไอ้คนนี้มันกากกูตายเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก็ก็ก็มาดิครับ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 เอาดิเคาน์เตอร์เอาดิเออ โอ้ยโอ้โหมันเยอะอะไรขนาดนี้วะเดี๋ยวก่อนพวกมึงอย่ามายุ่งกับธงกู นี่ไงครับกูไม่ยอมครับ เคาน์เตอร์ครับเออโอ้โหตะกี้หมีเลือดเต็มเต็มทีเดียวตายเลยอะน่าจะโดนทั้งกิวเลยมั้งตะกี้น่าจะน่าจะสิบกว่าคนอะ เออสิบสิบคนจริงครับตรงนี้ ไม่เป็นไรครับเราหน้าที่เรากดดันกดดันอีกฝั่งครับถ้าเราทำได้แค่เราทำได้เราทำได้ดันฝั่งตรงข้ามไม่ได้คือดีครับ มันมาอีกแล้วครับเราก็ต้องเราก็ต้องทำไงครับเราก็ต้องรีบดันครับมาก้าวกระบี่เดียวได้อีกแล้วกูกลับมาแล้วมา หมีว่าหอกหอกแม่หอกเล่นมันแน่ถ้าคนขาบุอ้าวก้าวกระบี่ limit กูมาพอดีเลยเอาไปครับไปยังโอ้โหสับเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ครับนี่ไงครับ หัวกระโดดเหรอกระโดดเหรอเพื่อนไม่ทับไม่รอดหรอกนี่ไงครับ หนีครับเฮ้ยก้าวกระบี่แรงเคาน์เตอร์ครับบอกเลย นี่ไงครับเอาตั้งเคาน์เตอร์ครับเดี๋ยวเขาต้องตีเราแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยทำไมเขาไม่ตีวะไม่เป็นไรครับไม่ตีเหรอไม่ตีกูกูมีท่านี้ครับเอาก้าวกระบี่อีกที ทางหน้าหน้าด้านหลังนี่ต้องจัดการแล้วว่านี่ครับก้าวกระบี่ทีเดียวตัวขาด บอกเลย แหมไอ้ มันจะชอบรอบเข้ามาฆ่าล่มเราครับผมมาฆ่าพระเราไม่ได้ครับอุ้ยอยู่ตรงกลางวงนี้ก้าวกระบี่เดียวได้ทำไปตาสุดยอดจ้า โอ้ย โอ้โหตายไปสิบครับผมโอ้โหโหดเหลือเกิน โอ้โหอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ตีแตกเลยครับโดนก้าวกระบี่เข้าไปโอ้โหตอนนี้มีได้โอกาสครับเข้ามาฆ่าล่มแล้วตอนนี้เออตายซะเถอะล่มเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมตัวขาดครับ หมีรู้สึกว่าฝั่งเราทวนน้อยมากเลยนะเว้ย คือหมีมองว่าฝั่งไหนที่มีทวนเยอะๆโคตรได้เปรียบเลยอะเพราะทวนมันตายยากทวนมันสามารถเข้าไปหนึ่งต่อสิบได้กระบี่ทำไม่ได้นะ กระบี่เนี่ยคือเขาเรียกว่าไงวะ กระบี่คือมันจะเป็นกลางๆเว้ย มันจะไม่สุดสักทางโจมตีก็ไม่สุด เอ่อแต่ว่าแท้งก็คือแท้งได้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็สู้ทวนไม่ได้ถูกไหมเอ้าเคาน์เตอร์ครับจังหวะนี้ครับนี่ครับเข้ามาครับ ก้าวกระบี่เดียวได้เวอร์ชันหนึ่งย่อ เพียงโอ้โหมีตายไปอีกครับ มาครับ หมีได้ที่สอง หมีฆ่าไปยี่สิบแปดตัว ยี่สิบแปดตัวครับ คราวนี้หมีฆ่ามากกว่าพัดฆ่ามากกว่าทุกอาชีพครับ แต่ว่าอันนี้หมีเล่นเป็นด้วยไงถ้าเกิดเล่นไม่เป็นเนี่ยมันจะออกมาเดี๋ยวหมีให้ดูกระบี่คนอื่นไหมมีกระบี่คนอื่นเขาเท่าไหร่วะ สิบห้าตัวสิบตัวเจ็ดตัวเห็นไหม โอ้โหโคตรมันครับกระบี่แต่ต้องเล่นให้เป็นนะเนี่ยอย่างที่หมีทำ ทำไมรู้สึก หอกเรา น้อยมาก คนแท้ง เป็นกระบี่แทน <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้เล่นให้ดูเลยครับว่า อันนี้หมีฆ่าได้มากกว่าพัดอีกแล้วนะ อ่าครับยังไงก็จบวอลแล้วนะครับก็อันนี้หมีก็ได้ที่สองนะค่าเยอะที่สุดด้วยแต่อย่างที่บอกว่าจังหวะกระบี่อ่ะเราต้องชำนาญนิดนึงนะในการเคาน์เตอร์ด้วยไม่ใช่แบบเพื่อนๆเข้าไปแบบ skill หมดเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ ไม่ตั้งเคาน์เตอร์ให้งั้นตายแน่นอนเว้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาเราตั้งเคาน์เตอร์เนี่ยตัวเราอ่ะมันมันจะเหมือนแบบเป็น parry อ่ะมันจะแกล้ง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 ด้วยมันจะกัน damage ให้เราแล้วก็มันจะทำให้เรามี skill สวนเว้ยสวนนี่คือพอเวลาใครตีเราเสร็จเนี่ยมันจะมี skill โผล่ขึ้นมาเราสวนเสร็จเนี่ยตัวเราตัวเราจะบินเข้าไปถึงตัวเลยเว้ยฟาดทีเดียวอ่ะ ถ้าติดคีถ้าติดคีทีก็สองหมื่นอ่ะแล้วเราจะมีท่านางแอ่นเหินกลับฟันกลับอีกทีไอคนนั้นโดนคือตายเลยเว้ย อ่ะยังไงก็จบกันไปสำหรับ war รอบที่สามอันนี้หมียังไม่แน่ใจว่ารอบ final หรือเปล่านะแต่ว่าถ้า final หรือยังไงก็เพื่อนๆรู้ก็มาบอกเอ่อใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับ อ่าครับผมแล้วอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับโอ้บอกเลย war เกมนี้โคตรมันเลยว่ะ นี่ไม่ได้เล่น war เดือดๆอย่างนี้มานานมากแล้วนะ <laughs> กิวบอกว่าฝั่งเราแม่งแทบไม่มีไม่มีแท้งเลยผมเนี่ยผมเนี่ยแท้ง คือหมีจะบอกว่าฝั่งนั้นอ่ะเขาแทงเขาทวนสามสิบคนจริงๆเว้ยฝั่งเรารู้สึกจะมีคุณหัวหน้ากิวต้นซ่าเป็น ฝั่งเรารู้สึกจะมีคุณต้นซ่าเนี่ยที่หมีเห็นนะยืนหน้าเลยแล้วก็มีกระบี่เราสักสามสี่คน อ่าครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับ